บุญสวรรค์ขั้นบันไดชีวิตดีมีแต่ขึ้นเลื่อนขั้นเลื่อนยศเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป เชิญร่วมพิธีเทคานสร้างฐานบันไดขึ้นโบสถ์วัดหัวว่าสามัคคีตำบลหัวว่าอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กำหนดการเวลา แปดนาฬิกาทำบุญตักบาตรวันพระเวลา เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เวลา สิบนาฬิกาสามสิบเก้านาทีพิธีเทคานขึ้นบันไดโบสถ์ร่วมเป็นเจ้าภาพกองบุญละ เก้าสิบเก้า บาทเจ้าภาพขั้นบันไดจำนวน สี่สิบสอง ขั้นขั้นละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทร่วมเป็นเจ้าภาพผ้าป่าสวรรค์กองละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทหรือร่วมบุญตามกำลังศรัทธาที่ธนาคารกสิกรไทยเลขที่บัญชี หนึ่ง เจ็ด สาม สาม สี่ แปด สอง สี่ ห้า แปด ชื่อบัญชีวัดหัวว่าสามัคคีพระประหลัดพิทักษ์รัตนวันโนเจ้าอาวาสวัดปราสาทนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาร่วมเป็นเจ้าภาพและเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พระครูพิสิทธิ์สรการครูบามนขลังเจ้าอาวาสวัดหัวว่าสามัคคีประธานจัดงานฝ่ายสงฆ์คณะสาธุชนผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายร่วมกันเป็นเจ้าภาพติดต่อสอบถามขอจองเป็นเจ้าภาพและขอใบอนุโมทนาบัตรได้ที่โทร ศูนย์ หก ห้า สอง สอง สี่ สี่ เก้า เก้า สอง